สวัสดีค่ะ แอดมินห่างหายไป สามสี่ วันนะคะ เพราะว่าไม่สบายนะคะทุกคน ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นมากแล้วค่ะ ก็เลยมาทำคลิปอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่ากันหน่อยนะ เอาเรื่องแรกก่อนเลยค่ะ เป็นภาพสวยๆนะคะ จาก ad Bulgari Campaign for Diva Dreams Collection ที่ประเทศจีนนะคะ เขาได้ปล่อยภาพสวยๆภาพนี้ออกมา ซึ่งแอดมินก็ต้องขอบอกเลยว่า เอาจริงๆก็รอโฆษณาตัวเต็มชุดขาว ชุดนี้ออกมานานพอสมควรแล้วนะคะ จากทาง Bulgari เพราะว่าก่อนหน้าทางแบรนด์เองก็ปล่อยออกมาแค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มไม่กี่วิเท่านั้น เป็นคลิป Behind the Wonders นะคะ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้เห็นแบบชุดขาวแบบเต็มๆสักทีหนึ่ง ก็ได้แต่หวังว่าทาง Bulgari จะปล่อยคลิปเต็มออกมาให้เราหวีดกันเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ข่าวๆก็ค่อนข้างเงียบเหงาอยู่พอสมควรเลย ถ้ามีอะไรมาคั่นกลางระหว่างนี้ก็รอสาวๆ Blackpink comeback ก็จะถือว่าดีงามมากเลยค่ะ กระแสน้องของเราก็จะได้ไม่ตกด้วยนะ ส่วนเรื่องที่สองนะคะจาก ไอ จี Story คุณเลลิโอกาวาซ่าค่ะ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะ ซึ่งเป็น Executive Vice President Sales and Retail ของแบรนด์ Bulgari เนี่ย หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันพอสมควรนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นผู้บริหารคนสำคัญอีกคนหนึ่งของแบรนด์ Bulgari เลย แล้วก็เคยเจอน้องลิซ่าของพวกเราไปแล้วด้วยนะ ก็ได้ลงเป็นภาพ photobook ศูนย์สามสองเจ็ด ของน้องลิซ่าพร้อมแท็กหาน้องกับทาง Bulgari นะคะ ด้วยแคปชั่นที่ว่า Thank you Lisa ก็เลยทำให้เรารู้ว่าน้องเองก็เป็นคนส่ง photobook นะคะไปให้คุณเลลิโอด้วยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องความสัมพันธ์กับเหล่าทีมผู้บริหารแล้วก็ทาง ซี อี โอ ของ Bulgari ก็ยังคงความสัมพันธ์อันดีงามกับทางแบรนด์ไว้อย่างเหนียวแน่นแน่นอนค่ะ เพราะว่าน่ารักขนาดนี้เนี่ยทางแบรนด์ก็คงไม่มีทางปล่อยมือ Ambassador คนนี้ไปอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องที่สามค่ะจะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้กับความปังของน้องลิซ่าที่ได้สร้างประวัติศาสตร์ ขึ้นแท่นศิลปินเดี่ยว K-ป๊อป คนแรกนะคะ ขอย้ำว่าเป็นคนแรก ที่มีชื่อเข้าชิงรางวัล MTV Video Music Awards ในสาขา Best K-pop นะคะ จากผลงานโซโล่เดี่ยวเพลง LALISA อันนี้ก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่างานใหญ่เวทีใหญ่ระดับโลกจริงๆค่ะสำหรับรางวัลของ MTV เองเนี่ย ซึ่งก็ไม่เคยมีศิลปินเดี่ยว K-ป๊อป คนไหน ที่เคยถูกเสนอชื่อมาก่อนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอบอกเลยว่าอันนี้ปังจริงดังจริงไม่มโนนะทุกคน ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้คงเป็นอันรู้กันนะคะ แม้เราจะชนวงใหญ่ แต่อยากให้ทุกคนภูมิใจนะคะ ว่าถึงแม้เราจะได้หรือว่าไม่ได้รางวัลนี้เนี่ย แต่การที่ได้มีชื่อเข้าชิงในสาขานี้ แล้วก็เป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกด้วยเนี่ย น้องสาวของเราก็ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ทุกคนมีส่วนในการโหวตครั้งนี้ให้น้องได้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวคลิกลิงก์ที่แอดมินจะแปะไว้ให้ในความคิดเห็นแรกนะ แอดมินจะ pin เอาไว้ให้ จากนั้นก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็หาภาพของน้องของเรา แล้วก็กดเครื่องหมายบวกไป ยี่สิบ ครั้ง จากนั้นก็กด Submit ค่ะ ใช้ Gmail ที่ทุกคนมีกดโหวตได้เลยนะคะทุกคน เป็นอีเมลที่เราใช้ดู YouTube นี่แหละค่ะ คือมันโหวตง่ายมากๆอะ แล้วเราก็ได้เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ได้โหวตเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผลงานของน้องสาวของเราด้วยนะอ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ